จริงที่สุด 8 วิธีเพิ่มความสวย ที่ใครๆก็รู้ แต่ไม่ยอมทำเชื่อไหมว่าหลายคนรู้ว่าเราสามารถผิวสวยได้แบบเสียเงินน้อยลง คือยังไงสกินแคร์ก็ต้องใช้กันด้วยนะคะ ช่วยกันหลายทางไง เรารู้ว่าทำแบบนี้ไม่ทำแบบนั้นแล้วผิวจะสวย แข็งแรงรูขุมขนที่มองเห็นก็หายไป ผิวกระจ่างใสไม่หย่อนคล้อยอีกด้วย ต้องทำยังไงทำไมไม่ทำละ รู้แต่ไม่ทำข้อ 1 ของหวานต้องลดลงให้น้อยลงที่สุดรู้ไหมว่าการเผาผลาญน้ำตาลภายในร่างกายของเราจะก่อให้เกิดอนุมูลอิสระมากมาย ใครติดของหวานหนักหวานหนักบอกเลยว่านั่นทำลายผิว เตือนหลายทีแล้วนะและนี่คือการเตือนอีกครั้ง ลดด่วนลดด่วนรู้แต่ไม่ทำข้อ 2 แสงแดดทำร้ายผิว แต่ไม่ต้องหลบแดดขนาดนั้นแดดแรงๆคุณต้องหลบ แต่แดดอ่อนๆต้องออกไปรับกันบ้างอย่างแดดเช้าประมาณ 7.00 น. ถึง 9.30 น. ก็พอ แต่เดิมคุณอาจตากแดดได้ถึง 10.30 น. ใช่ไหมละ แต่น. วันนี้อย่าได้เสียงเลย แต่ทำไมต้องไปตากแดดบ้างละ ก็เพื่อกระดูกที่แข็งแรงเพราะในแดดมีวิตามินดี แบบว่ามีเยอะมากกว่าได้รับจากอาหารหลายเท่า นอกจากนี้วิตามินดียังลดความเสี่ยงในการเกิดโรคผิวหนังด้วยนะยังไม่หมดการตากแดดจะช่วยให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานได้ดี การลำเลียงออกซิเจนมีประสิทธิภาพแล้วผิวจะไม่ดีได้ยังไง อีกอย่างคือการตากแดดช่วยให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟิน ทำให้คุณมีความสุขความสุขทำให้ผิวสวย เพราะไม่เกิดความเครียดซึ่งความเครียดก่อให้เกิดอนุมูลอิสระไงคะ เห็นหรือยังเอาแค่ใช้ครีมกันแดดดีๆ กับหน้าและผิวแล้วเลือกตากแดดให้ถูกที่ถูกเวลา ดีกว่า รู้แต่ไม่ทำข้อ 3 อาหารที่ต้องกินทุกวันคือ ผักขีดผลไม้ในผักใบเขียว รวมถึงผักสารพัดสีล้วนอุดมไปด้วยวิตามินซี เบต้าแคโรทีนและสารอาหารอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยให้ผิวสวย ใครไม่กินผักต้องโดนตีกันนะ ฝึกสิคะต้องลองเริ่มจากผักง่ายๆ อย่างแตงกวากระหล่ำปลีเพราะทั้งสองอย่างนี้ก็มีประโยชน์ต่อผิวด้วย รู้แต่ไม่ทำข้อ 4 แอลกอฮอล์อย่าให้บ่อยผิวเสียค่ะการดื่มแอลกอฮอล์ของมึนเมาทำให้ผิวขาดน้ำ และเมื่อดื่มบ่อยๆผิวแห้งเสีย สูยเสียอิลาตินเคยเห็นคนดื่มบ่อยแล้วหน้าห้อยๆไหมล่ะค่ะ นั่นเลยเพราะฉะนั้นปาร์ตี้ของคุณก็อย่าให้บ่อยทุกสุกนี้ก็ไม่ไหวนะคะ รู้แต่ไม่ทำข้อ 5 ใครติดบุหรี่พยายามลดละเลิก เธอบุหรี่ทำให้ผิวเสียชัดเจนมาก เพราะทำให้สูญเสียคอลลาเจนและอิลาติน นานเข้าก็เกิดริ้วรอยลึกแก่ก่อนวัย ใครไม่อยากรีบแก่ก็ต้องรีบหยุดกันนะ รู้แต่ไม่ทำข้อ 6 เลิกนอนคว่ำเถอะใครติดนิสัยนอนคว่ำต้องพยายามเปลี่ยน และควรเลือกใช้เครื่องนอนที่เนื้อผ้านุ่ม ละเอียดอย่างผ้าไหมผ้าฝ้าย 100% ซึ่งต้องหมั่นซัก ตากแดดกันด้วยการนอนคว่ำนอกจากจะไปรบกวนผิวหน้าให้ยับเยินแล้วแบคทีเรียจากเครื่องนอนก็จะถูกเช็ดไปบนผิวหน้าด้วยนะ รู้แต่ไม่ทำข้อ 7 ทำสมาธิสักวันละนิดการทำสมาธิ หรือสวดมนต์ก็ได้จะช่วยลดความเครียด ผิวหน้าผ่องใสอย่างที่ใครๆชอบเรียกว่าหน้าอิ่มบุญนั่นแหละ การทำสมาธิในระดับหนึ่งร่างกายจะหลั่งสารออกมาลดความเครียด เมื่อไม่เครียดก็คือความสุข ปล่อยวางก่อนนอนไปพร้อมๆกับการพักผิว ฟื้นฟูสภาพผิวก่อนหลับอนุมูลอิสระไม่เกิด ผิวสวยจะรู้แต่ไม่ทำข้อ 8 อยากผอมแต่ไม่ออกกำลังกายการออกกำลังกายช่วยให้ผิวสวย แถมหุ่นดีด้วยนอกจากเมื่อเหงื่อออกจะช่วยชะล้างสิ่งสกปรกในรูขุมขนแล้ว ออกซิเจนที่แล่นพล่านอย่างมีประสิทธิภาพไปทั่วร่างกายก็จะดีต่อผิวอีกด้วย ไหนจะแอนโดรฟินที่หลั่งออกมาลดความเครียดอีก ดีงามค่ะต้องหาโอกาสออกกำลังกายกันบ้างนะ เชื่อว่าหลายสิ่งที่ทำกันอยู่แล้วเพื่อผิว เช่นล้างผิวหน้าให้สะอาดปราศจากเครื่องสำอางตกค้าง หรือใช้สกินแคร์บำรุงกันบ้างเหล่านั้นดีอยู่แล้ว อย่าลืมสิ่งที่เอามาฝากละ รู้อยู่แล้วนะทำกันด้วยสิคะ